มาแล้วค่ะ มาแล้ว เด็กๆทั้ง300,000นะคะ มาแล้วนะคะ รู้สึกคิดถึงพวกเขานะคะ จริงๆแล้วนุกก็เข้าไปในหมู่บ้านเดิมที่เคยอยู่ทุกวันนะคะ นุกเข้าไปหาเด็กๆที่ทุ่งนาแล้วก็ที่บ้านหลังเก่า แล้วก็แมวที่โรงเรียนนะคะ แมวจร ก็คิดถึงพวกเขานะคะ ก็เลยมาหาพวกเขา <laughs> ดูทำหน้าทำตา โอ้ย เนาะ นึกถึงตอนที่อยู่ในโรงเรียนนะคะ โอ้ย ร้องมาก ร้องแบบ เขาคงจะอยู่แบบเคว้งคว้างอะนะคะ โรงเรียนมันก็กว้างใหญ่มากเนาะ กลางคืนเขาก็นอนอยู่อาคาร3ตัวเขานั่นแหละค่ะ ดีนะที่นุกเอาเขาออกมาทัน นุกไปเอาเขาวันเสาร์ใช่ไหมคะ แล้ววันอาทิตย์น้ำก็ขึ้นเต็มเลย น้ำขึ้นท่วมทางเข้าเลย ไปไปมามาก็เลยได้มาอยู่ที่นี่นะคะ <coughs> เบาะอันนี้ดีมากเลยนะคะ ดีมากๆเลย ที่คุณป้าท่านส่งมาให้นะคะ พอดีน้องก็ชอบนอนด้วยนะคะ กลับมาถึงบ้านก็มาเอาอาหารให้เด็กๆหน้าบ้านนะคะ แม่สำลี นี่จะเป็นลูกสาวคนโตของแม่สำลีนะคะ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นแม่ตุ้มนะคะ ไม่ใช่แม่ดำ เพราะว่าถ้าแม่ดำจมูกเขาจะดำดำใหญ่ๆ อันนี้แม่ตุ้มจะมีไฟดำๆเล็กๆที่จมูกที่ทำหมันเรียบร้อยนะคะ แม่ตุ้ม วันนี้เด็กๆก็คงสดชื่นบ้างนะคะ เพราะว่ามีแสงแดดแล้วนะคะ เมื่อตอนเย็นๆนี้นะคะ มีแสงแดดออกมาบ้างแล้ว หลังจากที่มีแต่ฝนตกทั้งอาทิตย์ทั้งอาทิตย์เลย บางโรงเรียน ไม่ใช่บางโรงเรียนนะคะ โรงเรียน เอ้ย ใครนี่ ลักกี้ โอ้ย ลักกี้นี่ก็ซนมากนะคะ นกจะบอกเลย ซนไม่กลัวใครนะ ซนเล่นทุกอย่าง ไม่ซนเฉพาะเวลานอน เดี๋ยวนี้ไม่อยากเข้ากรงแล้ว อยากเล่นกับพี่นันเห็นไหมคะ ดูความซนเขา เดี๋ยวนี้เขาอยากเล่นกับพี่ๆ แต่ก็ถ้าเผลอก็กลัวพี่ๆจะกัดเอา ถ้าไปกวนเขามากนะคะ <coughs> ถ้านุกไม่อยู่ก็นุกให้เขาอยู่ในกรงนะคะ แข็งแรง แข็งแรง แต่ว่า โรงเรียนหลายโรงเรียนสั่งปิดเหมือนกับโรงเรียนนุกนี่แหละค่ะ เพราะว่ามันเป็นเส้นทางเดียวกันนะคะ ที่จะไปโรงเรียนมันจะท่วม ท่วมไปหมดเลย ปีนี้แย่มากค่ะ ปีนี้ เกี่ยวกับดินฟ้าอากาศเนี่ยแหละค่ะ นี่ก็เล่นไม้ตกแมวกัน ไม่ได้ไปทำงานนี่มันดีนะคะ มันดี มันดีดีค่ะ ไม่ได้ไปทำงานนี่ มีเวลาให้กับเด็กๆเยอะ แล้วมันก็ไม่ได้เร่งรีบเรา เราก็เลยไม่เหนื่อยมากนะคะ แต่ว่าชีวิตคนมีงานทำมันก็ดีกว่าไม่มีนะคะ ไม่ทำงานก็ไม่มีรายได้นะคะ มาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง เพราะฉะนั้นก็เลย <laughs> ได้พักผ่อนก็ดีอยู่ค่ะ ได้พักผ่อนก็ดีอยู่ แต่ไม่มีการเรียนการสอนชดเชยอยู่ดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ